ทุกคน มา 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 เดี๋ยวรีวิวให้ดูมา มา มา
Kindness and restraint.
ใครเอามั่งอะ
Turbulent.
ผมถามหลายรอบแล้วนะ คอมเมนต์ แล้วก็กดไลค์ให้ถึง 2,000 เนี่ย เนี่ย ทุกคนใครจะเอาเนี่ย เนี่ย ก็มี เนี่ย อะไรแบบเนี้ยก็มีทุกคน เอาไหมเนี่ย โอ้ ใครเอามั่งครับ ใครเอามั่งครับ
Kindness and restraint. Turbulence desire.
ใครเอา ใครเอา คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยนะ 2,000 ไลค์ด้วยนะ 2,000 ไลค์นะ 2,000 ไลค์นะทุกคน ไม่ถึงไม่ได้นะคะ นี่ เหลืออีกแต้มเดียวอะทุกคน ก็จะขึ้นไดมอนด์แล้ว ไม่ใช่ดิ ก็จะขึ้นแพลตินัมบีแล้วนะ อ๋อ เอาไหนดีอะ นี่ครับ ใครเอามั่ง นี่จริงๆผมอยู่ไดมอนด์ 2 แล้ว จริงๆผมอยู่ไดมอนด์ 2 แล้วนะ จริงๆอะแรงค์แกรนด์ผมบอกแล้วนะ มันอยู่ในเครื่องเก่านะ สำหรับคลิปนี้ก็มาถามนะ บ๊ายบาย ปึ๊บ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดให้ถึง 2,000 ถึงจะได้ไอดีผมบาย